โอ้ยมื้อนี้มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ หวีเหา เหาโควิดเหาโควิดค่ะเหาโควิด
มีตัวอ้วนๆดำๆมีแต่ตัวอ้วนๆดำๆค่ะ
ต้องไปทางพุ่นไปทางพุ่น มีแต่ตัวอุดมสมบูรณ์ค่ะเหาในช่วงโควิดปลาหลังลุลุพูดแล้ว เหาช่วงโควิดนะคะ กล้องก็เป็นมัวมัว
เช็ดหน่อยกว่า
เช็ดแล้ว
มุดไต่มาแล้วน่ะค่อยวิ่งดิ
เอาไหม
ขวดเดิมมาลีโหล
เอาขวดมาลีโล เอาลูกต้มต้มเข้าเนี่ยเร็ว
เอาไปดีขนม
ต้มต้มเข้าเนี่ย ลุงนิกมาต้มต้มมันเข้าเนี่ยเร็วเร็ว
กินไหมลูกกินไหม
มันหวีแล้วมันกระจัดกระจาย
เลย
เอาขนมล่อเหาที่มันจะไป
สุดยอด
เอาขนมล่อเหา
เอาขวดมาเอาขวด
อืมมีตัวอ้วนๆใหญ่ๆ โคตรโพหมักโมหมักแตง โคตรโพค่ะเหาทั้งไข่ทั้งแม่ใหญ่แม่น้อย โคตรโพ บางคนก็จะเอาลูกเปตองมา
โยนใส่หัวคน
โยนใส่หัวคนนะบ่แม่นโยนใส่หัวเหา อืม กล้องมันอยากมัวมัวนะคะ
เอาไหมมิว
นิ่งๆหน่อยสิคน
มิวเลยมิว
เวียนหัวแล้ว
อืม โอ้ย
ก้มลงทางนี้ลูก
เป็นตาย่านเนาะเป็นตาย่านป้า พี่ลึกอีหลี
แต่งเพลงแล้วนี่มันจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์เป็นตาย่านเนาะเป็นตาย่าน
พี่ลึกอีหลี
มันกินสมองหมดแล้วมั้งเนี่ย
เหาในวันหยุดช่วงโควิดนะคะ
ค่อยเกลือมาเขาหัว
โอ้ยคุณก็เต็มหัวเหมือนกันแหละอย่าว่าเสียเขา
เป็นตาย่านเนาะเป็นตาย่านเป็นตาย่านเนาะเป็นตาย่านแต่งเข้าไป
โคตรโพไม่เป็นล้านแล้วค่ะสิบล้านค่ะ นุ้งนิกมาต้อมเข่าดูนี่
อุ้ย
เร็ว
นิกเลย
ๆมากินอะไรเร็วๆเร็วๆมาต้อมให้ครูแน่
แก้มเลย
เอาเร็วๆเร็วๆมาต้อมให้ครูหน่อยต้อมคือรวมกันค่ะ เอามา เดี๋ยวเขาจะถามว่าต้อมคืออย่าง
โปรตีน ผมขยับมา
มันอยู่ตรงนี้นะ
อยู่ตรงนี้
อืม
กูต้องห่วงวันนี้เจ้าก็ไป
โอ้เหาไตออก
เอาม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 ายัวเยะยัวเยะ
เลยค่ะ
ฉันว่าจะลาออกจากวงการแล้วนะ
มันอดไม่ได้ค่ะ คิดว่าจะลาออกจากวงการแต่เห็นแล้วมันหมั่นไส้ค่ะ สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆวันนี้นะคะ
วันนี้ผมสั้นเลย
ขนาดผมสั้นได้นี่
ตัดแล้ว
ป้า
เจ้าถ่ายแล้วบนเส้นผมนั่น บนเส้นผมพี่กัวเปิด
เดี๋ยว ขอดูตรงนี้ก่อนค่ะ โอ้
มีต้นนี้
พรุ่งนี้ปหกฉีดวัคซีนเนาะ
ได้ไหม ได้ไหมในกล้องกล้อง
ไม่
ดู
มานี่
พวกพวกหนูก็ได้สิ
นะคะ
กล้องมา
นะคะ
ไม่ค่ะปหกปเดียวค่ะ
ดูต้นไม้ดอกไม้หน่อย
สุดยอดนี่
อืม ดูนะคะ สุดยอด
ทำไมนี่ เราหกเอ็ดสอง
ดูได้น้ำผักเนี่ย
ยั่วเยียยั่วเยีย
อืม
อืม
ใส่ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยเหรอ
อืม วิบวับวิบวับเหรอครูแก้ม
มัน ไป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 ช้อนช้อนช้อนใช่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 
ดาวเรืองทำไมล่าเริงจังเลยวันนี้
ผัวไม่อยู่จ้ะ
เอาเหรอ
เตยเตย
มีคนติดต่อซื้อควายมาแล้ว
เอาเหรอ
อือ
บดาวจะได้ขายควายแล้วเหรอ
เอามากิน ไม่ได้ขายน้อยราคามันถูก
อืมดูสิคะตามเส้นผม เต็มเลยค่ะตากแดดนะ
มันพรุ่งพรุ่งพรุ่งนี้ก็คือ
อืมดูนะคะนี่
มันครบรอบมันผสมเทียมแล้วนะ
ตามเส้นผม
มัน
เห็นมี
เหา
ครบรอบ
สุก
ทั้งนั้นเลยค่ะ
เอาอันนั้นเอง
เหาสุดยอดเลยค่ะ
เข้าคั่ว
ป้าไข่มันก็เต็มเลยนะคะไม่ใช่แต่แม่มัน
ดูก่อนมันยังไม่ได้เป็นสัตว์ถ้ามันไม่เป็นสัตว์ก็เรียกว่าผสมติดนะเนาะ
ปอ อ
มันครบรอบืมันละดินนี่ไงยี่สิบเอ็ดวันนี่อ่า
ม อื
ใส่ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยยั่วเยี่ย
ม เอาให้เบิ่งแค่นี้ละค่ะจัดการมันก่อนนะคะ